สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกท่าน สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับของเย็นจิตพอทีวีทุกคนเลยนะคะ เราก็มาเข้าสู่โค้งสุดท้ายค่ะ โค้งสุดท้ายนะคะสำหรับแนวทางตัวเลขนะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิปเลขของพ่อปู่แม่ย่าที่สวนธรรมเท่านั้นนะคะ เพราะว่าเป็นโค้งสุดท้ายแล้วนะคะ โค้งสุดท้ายแล้วก็รวมให้ท่านเลยนะคะ เลขของตาเกี้ยงนะคะ ซึ่งท่านส่งมาให้สดได้สองวันแล้วค่ะ เก้าสี่แปด บนนะคะ ล่าง เก้าสี่ นะคะ ซึ่งท่านก็ส่งมาให้แล้วนะคะสำหรับเลขในสวนธรรมนะคะ ถ้าว่าพ่อปู่สามแปดแปดท่านไม่ซื้อให้สาวดำก็ไม่มีไม่มีเลขปู่ ไม่มีเลขย่า จะมีเฉพาะเลขแม่ย่าศรีดาจันทร์เท่านั้นนะคะ ก็ได้มาแล้วค่ะ ก็บอกท่านเลยนะคะว่าคลิปนี้เป็นคลิปเฉพาะเลขปู่เลขย่านะคะ ค่ะ ตาเกี้ยงนะคะ อันนี้เลขของปู่สามแปดแปดค่ะ แปดศูนย์หกนะคะ ท่านบอกว่าที่ท่านไปลงเอาที่ต้นบกนะคะ เอานี่ไงเขียนไว้แล้วค่ะ ขอภูมิเจ้าที่ต้นบกค่ะ ท่านให้ให้แปดศูนย์หก หกกับเก้าตัวเดียวกันนะ เพิ่นเพิ่นบอกอย่างนี้ค่ะ เวลาปู่ภูมิเจ้าที่เนี่ยค่ะ ท่านบอกว่าหกกับเก้าตัวเดียวกัน ท่านบอกอย่างนี้ค่ะ สาวดำก็เลยเขียนให้แปดศูนย์เก้านะคะ อ่าถ้าใครไม่ชอบที่สาวดำเขียนให้อ่าแปดศูนย์เก้าแล้วก็แปดเก้าศูนย์เก้านั้นก็ไม่ต้องซื้อนะคะ ก็ซื้อเฉพาะนี่ค่ะ ซื้อเฉพาะอ่าแปดศูนย์หกเลยค่ะ แล้วก็ศูนย์แปดแปดหกศูนย์หกอย่างนี้นะคะ นี่ค่ะ แต่ว่าสองตัวนี้ท่านก็ให้ท่านให้หนึ่งหนึ่งเก้านะคะ ทีนี้เก้ากับหกตัวเดียวกัน สาวดำก็เลยเขียนให้อีก ตรงนี้นะคะอ้าวสาวดำเป็นคนพูดชัดเจนอยู่แล้วค่ะ ท่านผู้ชมนะคะอ้าวอ่าตามนะคะวันนี้คลิปนี้เป็นคลิปเฉพาะเลขปู่ย่านะคะอาม่าอาม่าท่านก็ให้มาตั้งหลายวันแล้วนะคะ ก็ลงให้หลายครั้งแล้วนะคะ แต่ว่าคลิปนี้เป็นคลิปสรุปนะคะ เป็นคลิปสรุปค่ะ อาม่าให้หกแปดสี่นะคะ ท่านสังเกตดูนะคะว่าปู่ย่าในสวนธรรมเนี่ย ท่านให้ตัวเลข ถ้าอันไหนมันมันคล้ายกันหรือว่ามันนั่นนะมักจะออกตามที่สาวดำสังเกตการมานะนะคะ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกคนนะครับผมเข้าสู่รายการแมนก่อนเข้านอน
เอา มาสร้างว่าแท้ โอ้ย
วันนี้อัดคลิป
<laughs> ตกใจเมิดไว้ล่ะมาสร้างเปลี่ยนแท้ ล่างท่านให้เจ็ดเก้าอย่าลืมนะคะเจ็ดเก้าไปตรงกับเลขพ่อปู่ศรีสุโธนะคะ ค่ะเอามโอ้กับ มหามันสิบ่เป็นเจ็ดหกจิฮะ นั่งเขียนกลับไว้ให้เนาะคันบ่มักก็บ่ต้องซื้อคันผู้เพิ่นมักก็เพิ่นซื้อเอาได้ไสล่ะ เออ เพิ่นให้บ่บ่นางบ่ค่อยไว้ใจปานใดเด้นั่นมันเคยพ้อนะนางนี่คันเพิ่นให้ เจ็ดเก้านี่มันสิเป็นเจ็ดหกบ่นอนน่ะมันมันทะแม่งทะแม่งอยู่เฮาก็ไอ้นั่นไว้เด้อพี่น้องเด้อผู้จังหนึ่งก็คิดบ่ได้จังแต่นางนี่ล่ะ บางเทื่อก็เว้าดีดีหกกับเก้าตัวเดียวกันนะคะบัดนี้บัด ต่อมา หวยมันก็ออก เป็นเก้าจังซี่นะแม่นอีหลีล่ะ <laughs> เนาะพี่น้องเนาะ อืม เขียนไว้คันผู้ผู้ใดบ่มักก็บ่ต้องซื้อเด้อพี่น้องนางบ่เพราะว่านางเขียนให้สิ บ่มักก็บ่ต้องซื้อเพราะว่านางอั่นมันเคยพ้อก็เคยพ้อประเภท ให้มีเลขหกแล้วบัดออกออกเป็นเก้าจังซี่นะคะนี่เด้อพี่น้องเด้อคันบ่มักก็บ่ต้อง คันบ่มักก็บ่ต้องซื้อเอาค่ะเท่านั้นล่ะ เฮาก็บ่ต้องซื้อเพราะว่านางก็เว้าชัดเจนอยู่แล้วว่านางเขียนให้ ค่ะ อืมสิเนาะพี่น้องเนาะ เฮาบ่มักเฮาก็บ่ต้องซื้อเอาพี่น้องซั่นล่ะ อืม พิจารณาเบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ยพิจารณาเบิ่งเด้อ เพราะว่านางเคยพอแล้วอันอันเพิ่นให้มีเลขหก เพิ่นให้ เก้าสี่ออกหกสี่นั่นยังโอ้ยเคยพอสามสี่เทื่อแล้วพี่น้อง ค่ะ ก็ นั่นล่ะก็อยากเขียนให้เนาะผู้ที่หนึ่งก็ว่าโอ้ยบ่ได้ บ่คิดบ่คิดบ่พ้อผัดว่าคันคิดพ้อก็สิกลับหัวกลับหางอยู่ผัดว่าจั่งซี้ก็มีค่ะ เนาะพี่น้องเนาะ อืม มันก็บ่หลายตัวแล้วก็คันเฮาบ่มักเฮาก็ซื้อคันเฮาบ่มักเฮาก็บ่ต้องซื้อเนาะพี่น้องเนาะ แม่ย่าไพรีค่ะ เลขงวดนี้มีเลขแม่ย่าไพรีที่บ่บ่ตรงกับเลขไผจักคนแหมพี่น้องคือบ่ตรงกับเลขปู่เลขย่าจัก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 ย่าจักปู่เลยจ้ะ สี่สองเจ็ดบน ล่างเพิ่นให้สองเจ็ดหางเดียวค่ะแม่ย่าไพรีนะคะ มีของแม่ย่าไพรีที่บ่บ่ตรงกับปู่กับย่า เอ่ออันท่านอื่นเลยปู่ย่ารูปอื่นองค์อื่นเด้อพี่น้อง นั่นกะ นั่นเนาะบัดนี้ เมื่ออ่า ที่วัดถ้ำนาคานะคะ พระหลานกับพระน้องนะคะ หรือว่าพ่อปู่สามแปดแปด ท่านได้ไปอ่า ไป ไปกับลูกศิษย์หลายคนไปแห่เอาขององค์ องค์หลวงพ่อเอ่อพระมหาจักรพรรดิที่จังหวัดอุบลนะคะ เอามาที่วัดถ้ำนาคาได้มาห้ารูปรูปเท่าคนเนี่ยค่ะ นะคะได้มาห้า ห้าองค์ตัวเนาะ แม่นบ่เออห้าองค์หารูปแล้วนั่งก็ลืมหน้าลืมหลังแล้วล่ะ บัดนี้เพิ่นเลยโทรมา เพิ่นคือเพิ่นมาแล้วเพิ่นเมื่อยเพิ่นก็เลยนอนค่ะ พ่อปู่สามแปดแปดนั่นนะคะเพิ่นนอนเพิ่นนอนบัดนี้เพิ่นโทรมาหานางประมาณ อ่าประมาณเกือบหนึ่งทุ่มล่ะเพิ่นบอกว่ามีญาติโยมมาหลายแล้วเพราะว่าสิสิพากันสวดมนต์ทำวัดเย็น เพิ่นก็เลยเพิ่นก็เลยโทรมาบอกสาวดำโทรมาบอกโยมพี่ว่า อ่าพ่อปู่ เพิ่นนอนเพิ่นมาหาเพิ่นมาบอก ปู่สามแปดแปดเพิ่นนอนหลังจากที่ไปแห่ องค์พระมาแล้วนะคะ เพิ่นเมื่อยเพิ่นก็เลยมานอนอยู่วัดถ้ำนาคาบัดนี้พ่อปู่ศรีสุโธมาบอกค่ะ ฟังชัดๆเด้อค่ะเด้อพ่อปู่ศรีสุโธเพิ่นมาบอกค่ะเพิ่นมาบอกพระอาจารย์คือเที่ยวก่อนน่ะ เที่ยวนี้ เพิ่นมาบอก สาวดำก็เลยสิบ่เขียนใส่อีกใบอื่นเนี่ยสิเขียนใส่ใบนี้ล่ะ เอฟ ซี ฟังนางเว้าแล้วก็เข้าใจเด้อบ่ต้องหลายใบค่ะ เพิ่นมาบอกตัวนี้เลยพี่น้อง อีพอมาบอกไม่น่ะ บอกว่าอัน เพิ่นหัวเราะแล้วเพิ่นก็ว่าอัน ได้แล้ว เพิ่นบอกว่าเพิ่นดีใจหลายที่เพิ่นได้อันไปแห่เอาอัน หลวงพ่อมหาจักรพรรดินะคะที่รูปปั้นเพิ่นนะ เนี่ยเพิ่นเพิ่นให้จังซี่เด้อพี่น้องเอ้ย เพิ่นให้จังซี่ค่ะ เพิ่นบอกว่าจังซี่เลยค่ะ บอกนี่เด้อพี่น้องเด้ออันปู่สามแปดแปด เพิ่นนอนหลับเมื่อเมื่อตอนบ่ายเนี่ยนะเพิ่นไปแห่มาแล้วเพิ่นเมื่อยเพิ่นเพลียเพิ่นก็เลยนอนพอปู่ศรีสุโธก็เลยมาบอก จ้ะมาบอกมาบอกอัน พ่อปู่สามแปดแปดน่ะ บอกว่าให้ซื้อเอาตัวนี้ละเพิ่นเพิ่นวาจั่งซี้จ้ะนี่ นี่เด้อฟังนางเว้าเด้อคันสิเขียน ฟังเว้าแล้วก็แล้วเนาะมันตัวหนังสือมันมันมันสิเสียบ่พอเนื้อที่เนาะ จ้ะความเป็นมาเป็นจั่งใดนางก็เว้าละเอียดอยู่เนาะเพิ่นไปแห่เอา อ่า พ่อปู่ มาพระพ่อปู่มหาจักรพรรดินะคะ เนาะผู้ใดก็คือสิสวดได้อยู่เนาะบทบทคาถา นั่งสวดทุกมื้อทุกมื้อแหละค่ะ นะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศรีสหัสสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยะธาพุทโมนะเนี่ย นั่งสวดเช้าสวดแลงทุกมื้อค่ะพอปู่เพิ่นไปไปซอยกันอัน แห่ เอามาหาองค์ค่ะบัดนี้เพิ่นมานอนปู่สามแปดแปดนอนหลับพอปู่ศรีสุโธเพิ่นมาบอกตัวนี้ค่ะ นะเพิ่นก็เลยโทรมาบอกสาวดำประมาณจักหนึ่งทุ่มนี่แหละค่ะ อ่ะบ่ต้องเขียนก็ได้เนาะมันเขียนมันก็บ่พอเนาะ อืมคันบ่เขียนก็สิ กูบ่อ่านบ่เนี่ยเอา เอาเขียนเนาะปู่ ศรี สุโธ มา บอก ปู่ สามแปดแปดอ่ะ วันนี้เด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้วันที่ยี่สิบหกค่ะ กุมภาเนาะ ส่วนตัวนั่งว่ามันนั่นเอา อ่ะฉันให้มันสบายใจจ้ะผู้จังนึกเพิ่นก็สิบ่ได้ฟังเนาะ อ่ะ บัดนี้มาแล้วค่ะบัดนี้แม่ย่าบังบดค่ะ แม่ย่าบังบดงวดที่แล้วเพิ่นก็บ่ได้ให้ เนาะเพิ่นบ่ได้ให้เด้เนาะแม่ย่าบังบดบ่เห็นเพิ่นว่าจังได๋ ค่ะ พิจารณาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อแม่ย่าบังบดให้มาแปดสามสี่บนล่างหนึ่งแปดค่ะพี่น้อง พิจารณาเบิ่งค่ะเอา แต่ละของแต่ละเพิ่นให้เนาะ ค่ะ เพิ่นให้มาแล้วเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้นางเว้าเข้าใจชัดเจนเนาะแม่ย่า ศรีดาจันทร์ก็เพิ่นมาบอกนางมื้อคืนวันที่สิบแปดค่ะ นางก็ตื่นขึ้นมานางก็ยังคิดจากหัวอยู่ว่าพ่อปู่เพิ่นว่างวดนี้เป็นหน้าที่ของพ่อปู่ แม่ย่าศรีดาจันทร์เพิ่นมาให้ก่อนเลยเพิ่นมาให้วันที่สิบแปดค่ะ เพิ่นมาเขียนให้นางแบบนี้ล่ะพี่น้องเพิ่นเขียนเป็นเพิ่นเขียนใส่กระดาษให้นางแบบนี้เขียนสามแล้วสี่แล้วก็มาเขียนเลขหกเป็นจังซี่จ้ะ นางก็เลยว่า คันโอ้ยขนลุกอันขนลุกไอ เพิ่นนั่นมาเขียนให้นางแบบนี้ค่ะพี่น้อง บัดนี้นางก็เลยว่า โอ้ยแม่ย่าย้านอีพ่อปู่ให้สามตัวแม่ย่ามาให้ก่อนเลยค่ะเพิ่นมาให้วันที่สิบ สิบแปดค่ะ มาเขียนให้นางค่ะในฝันในนิมิตเนาะ นางก็เลย นางว่าสิบ่เอาลงแต่ว่าบัดนี้ว่าใกล้หวยสิออกเพิ่นหาเพิ่นมาให้อีกจังซี่นะ ก็นางอั่นว่าเอ๊ะบ่เห็นเพิ่นมานำนางก็เลยเอาลงช่องให้นี่เด้อพี่น้องเด้อ นี่ล่ะพิจารณาเบิ่งก็เพิ่นให้แบบนี้ล่ะค่ะ เนาะ อ่าฟังนางเว้าก็เข้าใจอยู่เนาะเพิ่นให้แบบนี้นั่นสิซื้อเอาจั่งใดก็ สามหก สามสี่หกสี่จังซี่ก็ได้เนาะก็เป็นจั่งซั้นล่ะแต่ว่านางฝันนางฝันให้เพิ่นมาเขียนให้แบบนี้ อันนี้นางเขียนเองเด้นี่ไอ้หกสามสี่นี่เพิ่นเขียนให้เท่านี้ค่ะนี่นี่เพิ่นเขียนให้เท่านี้ล่ะ แต่เพิ่นให้เป็นรูปสามเหลี่ยมจังซี่นะนางก็เลยว่าเอ้าเพิ่นก็เขียนให้แบบนี้ก็สิมีหยังก็สิเป็น สามหกสามหนึ่งหรือสิเป็น สามหกสี่หยังก็เขียนเอาเด้อพี่น้องเอ้ย ค่ะ นี่ล่ะแม่ย่าศรีดาจันทร์ นางเขียนให้ละเอียดก็เนาะเพิ่นมาเขียนให้เนาะ มาเขียนให้คืนวันที่สิบแปดค่ะ มาเขียนให้เนาะอันนี้สิล่ะนั่งมักที่มันจะค่อยชัดเจนดี มาเขียนให้ สาวดำ คืน คืนวันที่ สิบแปดค่ะเพิ่นมาเขียนให้คืนวันที่สิบแปด <laughs> เพิ่นย้านพ่อปู่มาบอกก่อนจั่งใดบุ <laughs> เพิ่นนั่นก็คือคืออยากหัวก็คือสิคือเป็นผู้เฒ่าเนาะเพิ่นนั่นเพิ่นก็สิไอ้นั่นกันน่ะนะเพิ่นก็สิหยอกกันหยังจั่งเพราะนั่งคิดว่านะแนวเห็นคือเห็นอีพ่ออีแม่เพิ่นก็ <laughs> ผู้เฒ่าเพิ่นก็เว้าหยอกกันอยู่เรื่อยอะนะ เพิ่นก็มาเขียนให้นางแบบนี้เด้อสิออกหรือบ่ออกนางก็บ่ฮู้เด้อจ้า อ้าวบัดนี้พ่อปู่ พ่อปู่เจ๊กค่ะ เพิ่นให้แบบนี้เนาะพี่น้องเนาะอ่า บาดนี้ เฮาก็ นั่นล่ะค่ะก็กลับเอาเด้ออันแปดหก หนึ่งน่ะอาจสิเป็นแปดเก้าหนึ่งก็ได้เด้อเด้อพี่น้องเด้อ อ่าแต่ว่านางเว้าดูอยู่ก็สิคร้านเขียนหลายอันเพราะว่ามีหกหลายโพดในงวดนี้ นี่ค่ะ ปู่องค์อาจย่าดอกไม้เพิ่นว่าให้รางวัลที่หนึ่ง เป็นจั่งใดรางวัลที่หนึ่งนี่เฮาไปหาจั่งซื้อจั่งซี้ติหกตัวมันสิหาได้บ่ <laughs> คือมันสิอยู่ท้ายหรือสิอยู่หัวเนาะนางก็บ่เข้าใจเนาะ แปดหก ศูนย์ แปดเอ่อหกสี่แปดเลขล่างมันให้เก้าหนึ่งตัวเดียวค่ะ พิจารณาเบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ย โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีร่ำรวยร่ำรวยถูกหวยงวดนี้กันทุกคนเด้อพี่น้องเด้อ อย่าให้มีคำว่าบ่ถูกเด้อพี่น้องเอ้ยนางอยากให้ เอฟ ซี ของนางถูก อยากให้ช่องสาวดำพารวยเย็นจิตปอติคอมโบดำมหาเสน่ห์ชาแนล ขอปู่ย่าให้ให้หวยเขาทุกงวดเด้ออีพ่อเอ้ยทั้งสามตัวสองตัวน่ะ เขาสามตัวบนล่างนี่ยังก็ว่ากันไปจะให้ถ้าขอให้เขาทุกงวด เลขปู่เลขย่าเลขไผก็ขอให้เลขในช่องขอให้เลขในสวนธรรมนี่เขา เอ่อเสี้ยนใดให้มากก็ให้เพิ่น เขาให้ถูกเนาะพี่น้องเนาะขอให้ทุกคนโชคดีเด้อจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้นางในเด้อพี่น้อง จะได้มีกำลังใจเนาะค่ะเนาะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆในเด้อจ้า บ่ถิ่มกันเนาะพี่น้องเนาะอ่า